มาจ้าทุกคนนี่จ้ารถไฟมาแล้วจ้านี่ รถไฟที่หนิง จะกลับนะคะ ก็เข้ามาจอดเทียบท่าแล้วนะคะ ทุกคนนี่เดี๋ยวพวกหนิงก็จะไปชานชาลาที่รถไฟจอดนะคะ นี่จ้ารถไฟสายยาวนะคะ ยูอินซูเฮงเซงกินะคะ แต่ว่าหนิงจะไปลงโกโวล่านะคะ ทุกคน นี่จ้าย่าหนิงก็ มาส่งนะคะทุกคนนี่ ปู่ไม่ได้มาด้วยนะคะ ปู่ไปธุระนะคะ ย่าขับรถมาส่งนะคะ นี่จ้ารถไฟมารอแล้วจ้า นี่จ้าทุกคนรถไฟก็จะเป็น2ชั้นนะคะ ทุกคนเดี๋ยวหนิงจะพา เข้าไปดูข้างในนะคะ รถไฟที่นี่ก็จะสะดวกสบายนะคะ นี่จ้ารถไฟสายสีเขียวนะคะ นี่ เดี๋ยวหนิงจะพาเดินนะคะ ทุกคนหนิงอยู่ตู้ที่1เลยนะคะ ตู้สุดท้ายนู่นเลยนะคะ ทุกคนนี่จ้า รถไฟก็คือมาถึงคนก็ลงนะคะ คนขึ้นก็ขึ้นคนลงก็ลงนะคะ รถไฟตู้นี้รถไฟ เที่ยวนี้ก็คือ เขาจะทำตู้หนึ่งนะคะทำเป็นร้านอาหารเลยนะคะ ทุกคน ร้านอาหารอย่างดีอย่างสวยเลยนะคะ เราก็ไปนั่งอยู่ร้านอาหารได้นะคะ ทุกคนเราไปนั่งร้านอาหารได้ ไปนั่งกินอะไรในร้านอาหารนะคะ ทุกคน รถไฟที่หนิงไปภาคเหนือนะคะ ก็จะแบบนี้นะคะ ทุกคนก็คือ สามารถ ไปนั่งกินอาหารไปอะไรอย่างนี้มีอาหารนะคะ นี่แต่ว่าเขาจะมีแบบว่า เป็นตู้รถเป็นตู้อาหารเลยนะคะ นี่จ้าร้านอาหารข้างในนะคะ นี่ จะประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคนนี่ แต่ว่าคนเยอะนะคะ เข้าไปในร้านอาหารก็คนเยอะเหมือนกันนะคะ นี่จ้ารถไฟที่นี่ ค่ารถไฟฟินแลนด์หนิงขอบอกเลยนะคะ ว่าราคาไม่ธรรมดานะคะ นี่จ้า นี่นะคะ นี่จ้าเดี๋ยวหนิงก็ จะ ตามหาตู้ที่หนิงจะต้องไปนั่งนะคะ เพราะว่าเราก็จะมี เลขที่นั่งมี ตามที่เราจองไว้นะคะ ทุกคนนี่จ้า หิมะก็ตกนะคะ นี่นะคะหนิงก็อยู่ตู้ที่1เลยนะคะทุกคนนี่จ้าเวลารถไฟไปก็จะไปทางนี้นะคะหนิงก็จะอยู่ตู้ที่1นะคะ
นี่จ้าทุกคนย่าก็จะขึ้นมาส่งนะคะ ย่าจะขึ้นมาส่งถึงที่นั่งเลยนะคะทุกคนนี่จ้า นี่นะคะ
นี่จ้าทุกคนหนิงก็มาถึง สถานีรถไฟแล้วนะคะทุกคนย่ามาส่งนะคะ นี่จ้ารถไฟก็จะมี2ชั้นนะคะนี่จ้า รถไฟก็มาแล้วนะคะเหลือเวลาอีกประมาณ15นาทีรถไฟจะออกนะคะทุกคนหนิงเลยลงมาถ่ายรูปนะคะทุกคน ลงมาถ่ายวิดีโอให้ดูนะคะ ก็คือมีเวลานะคะตอนขามาเขาบอกเลยว่าไม่มีเวลาเลยนะคะเพราะว่าเรามารถไฟแบบว่านี่นะคะทุกคนคือทำคลิปวิดีโอหนิงก็จะทำตามที่มีเวลานะคะทุกคน นี่จ้ารถไฟนะคะหนิงก็จะกลับรถไฟคันนี้นะคะทุกคนนี่จ้า ไปกันจ้าทุกคนขึ้นรถไฟกันจ้า ถ่ายแต่วิดีโอเดี๋ยวรถไฟออกก่อนนะคะไปกันจ้ารถไฟ2ชั้นนะคะทุกคนนี่จ้า สะดวกสบายนะคะทุกคนมีร้านอาหารด้วยข้างใน ไปเดี๋ยวหนิงพาเข้าข้างใน ข้างในก็จะประมาณนี้นะคะนี่คือชั้นแรก ชั้นที่2
นี่จ้าทุกคนขึ้นมาข้างบนก็จะเป็นที่นั่งแบบนี้นะคะทุกคน ที่นั่งใครที่นั่งมันนะคะ แล้วก็จะมีที่นั่งแบบเป็นโต๊ะแบบเป็นสี่ที่แบบนี้นะคะหันหน้าเข้าหากันนะคะคือ ถ้าคนที่มาแบบว่าเป็นครอบครัวนะคะเขาก็จะจองแบบ ที่นั่งหันหน้าเข้าหากันนะคะ มีเด็กเล็กอะไรอย่างนี้นะคะทุกคนนี่จ้า นี่นิ้งก็จะนั่งแบบว่าแบบนี้นะคะทุกคนแบบเดี่ยวนะคะ นี่จ้าก็คือสามารถจองได้นะคะมาคนเดียวก็จองได้นะคะโต๊ะแบบนี้ แล้วแต่เราจะจองเลยนะคะทุกคนนี่จ้ะ คือทุกที่ก็จะมีที่จองของใครของมันนะคะ นี่นะคะทุกคนจะเป็นบรรยากาศห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็จะเป็นระบบเดียวกันกับบนเครื่องบินนะคะทุกคน นี่จ้ะ ก็จะมีทุกอย่างมีกระดาษทิชชู่มีที่ล้างมือมีอะไรทุกอย่างนะคะ นี่จ้ะ ขอบอกว่าสะอาดนะคะห้องน้ำห้องอะไรเขาสะอาดนะคะ นี่จ้ะ นี่ นี่ค่ะที่นั่งนะคะ ทุกคนก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ นี่จ้าตรงที่นั่งเราก็จะมีที่ชาร์จแบตให้นะคะ มีที่ปรับที่นั่งนะคะ ปรับให้เป็นนอนนิดนึงนะคะ ทุกคนนี่จ้า นี่แล้วข้างบนก็จะมีที่แขวนแจ็คเก็ตให้เรานะคะ เสื้อกันหนาวนะคะ มีถุงขยะให้นะคะ ถ้าเรามีอะไรมานั่งกินนะคะ ทุกคนนี่จ้ะ นี่ ข้างนอกก็จะบรรยากาศแบบฟินๆนะคะ นี่จ้านิงก็ได้นั่งแล้วนะคะ ทุกคน รอรถไฟออกนะคะ ทุกคน นี่จ้าทุกคนบรรยากาศข้างนอกนะคะ รถไฟก็ค่อยๆเคลื่อนไปนะคะ ทุกคนนี่จ้าบรรยากาศข้างนอกก็คือจะสวยงามนะคะ ก็คือจะเป็นสีขาวไปหมดนะคะ นี่นะคะก็คือต้นไม้ก็จะเป็นสีขาวไปหมด ปกคลุมด้วยหิมะนะคะ ทุกคนนี่จ้าขอบอกว่าบรรยากาศข้างทางก็จะต้นไม้สีขาวแบบนี้ไปหมดเลยนะคะ ทุกคน หนิงชอบนะคะ หนิงชอบนั่งรถไฟ รถไฟที่นี่ก็คือยิ่งเวลานอนนะคะ คือมีความสุขมากกับการนอนบนรถไฟนะคะ ทุกคน นอนชมวิวนะคะ ก็คือนอนชมวิวไปเรื่อยๆ อย่างนี้นะคะ ทุกคน แต่ว่านอนไปนอนมามันก็นอนหลับนะคะ ทุกคนนี่จะขอบอกว่า บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะ ริมข้างทางนะคะ สองฝั่งข้างทางก็จะปกคลุมไปด้วยหิมะสีขาวนะคะ ทุกคน ถ้าพวกหนิงไปเที่ยวภาคเหนือนะคะ ถ้าแบบว่าไม่อยากขับรถนะคะ พวกหนิงก็เอารถไปด้วยนะคะ แต่ว่าเขาจะมีเทรลเลอร์ลากรถเราไปด้วยนะคะ เป็นเทรลเลอร์รถไฟนะคะ ปีที่แล้วนะคะ พวกหนิงไปรถไฟนะคะ เอารถไปด้วยนะคะ เขาจะมีเทรลเลอร์ใส่รถต่างหากนะคะ ลากไปด้วยนะคะ แล้วเราก็จองห้องนอนนะคะ ใครอยากเห็นนะคะ ไปดูคลิปของปีที่แล้วได้นะคะ เลื่อนได้นะคะ ทุกคน นี่จ้าก็คือพวกหนิงจองเป็นห้องนอนนะคะ ทุกคน ห้องนอนของรถไฟขบวนนี้นะคะ ขบวนที่เหมือนที่หนิงนั่งนะคะ ทุกคนคือห้องนอนก็จะเป็นห้องส่วนตัวเลยนะคะ คือเป็นห้องส่วนตัวแล้วมีประตูปิดนะคะ มีประตูปิด มีห้องน้ำ มีแบบว่าห้องนอนส่วนตัวมากเลยนะคะ ทุกคน แต่ก็จะเป็นที่นอนสองชั้นนะคะ แต่ว่ามีห้องน้ำในตัวแล้วก็มีประตูปิดนะคะ ทุกคน ขอบอกว่านอนไปแบบว่าฟินมากนะคะ ทุกคนคือแบบว่า นอนไปกับรถไฟนะคะหนิงชอบมากเลยนะคะหนิงว่ามันแบบว่า มันมีความสุขดีนะคะทุกคนนี่ ห้องนอนรถไฟนี้ดีนะคะทุกคนเขาบอกว่าดีมากเลยนะคะ นี่จะช่วงหนิงก็จะถ่ายวิดีโอให้ดูวิวข้างนอกช่วงที่ รถไฟเขา จะหยุดหรือเขาจะเคลื่อนช้าๆนะคะทุกคนเพราะว่าช่วงที่เขา วิ่งเร็วนะคะคือลายตามากนะคะ ถ้าสายตาเราปกติมันไม่เป็นไรนะคะแต่ว่าถ้าถ่ายวิดีโอมันตาลายนะคะทุกคนหนิงก็จะ ถ่ายช่วงที่ แบบว่าให้มันเห็นชัดๆนะคะทุกคนนี่จะ เราจะได้ไม่ต้อง ตาลายกันนะคะทุกคนนี่เพราะว่ารถไฟเขาวิ่งด้วยความเร็วสูงนะคะ รถไฟที่นี่นะคะจะวิ่งด้วยความเร็วสูงนะคะ แล้วเขาก็จะไปไวมากนะคะทุกคนนี่คือตามเวลาเป๊ะๆเลยนะคะทุกคน ถ้าใครมี plan มาเที่ยวนะคะทุกคนมาเที่ยวฟินแลนด์นะคะ สามารถนั่งรถไฟนะคะจากเฮลซิงกิไปภาคเหนือได้เลยนะคะ ก็ดูนะคะดูรถไฟดูราคาตั๋วดูตั๋วสถานที่เราจะไปลงนะคะทุกคน ก็คือเหมือนกับว่าวางแผนเส้นทางนะคะ พอมาถึงเฮลซิงกิถ้าไม่เหนื่อยมากนะคะ สามารถนั่งรถไฟไปได้นะคะนั่งรถไฟนอนรถไฟไปได้นะคะทุกคน ก็จะได้บรรยากาศอีกแบบนึงนะคะทุกคนแต่ถ้าต่อด้วยเครื่องบินก็ ใช้เวลาน้อยนะคะทุกคนก็คือ เครื่องบินก็จะใช้เวลาแค่ ชั่วโมงนึงอย่างนี้นะคะทุกคน แต่ว่า ถ้าไปรถไฟก็จะไปทั้งคืนเนาะ ก็อย่างว่านะคะทุกคนเราก็ต้องเข้าใจนะคะ เครื่องบินกับรถไฟเขาก็จะต้อง ใช้เวลาต่างกันเนาะ นี่จ้าแต่ว่า หนิงก็ชอบทั้งสองอย่างนะคะถ้าเราไม่รีบนะคะ พวกหนิงก็จะนั่งรถไฟนะคะทุกคนนี่จ้าก็จะมีรถไฟ สายอื่นสวนมาเหมือนกันนะคะนี่ ถ้าเราไม่รีบถ้าเรามีเวลาเราก็จะไปรถไฟนะคะหนิงนี่ก็คือเดินทางบ่อยนะคะทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นสถานีเขาจอดนะคะทุกคนให้คนลงให้คนขึ้นนะคะหนิงน่ะ เดินทางบ่อยเดินทางมาหาย่าหนิงก็มาคนเดียว ถ้าสามีไม่มาด้วยนะคะ สามีไปทำงานนะคะสามีมาด้วยไม่ได้นะคะ สามีทำงานอยู่ต่างประเทศนะคะ แต่ถ้าสามีหนิงอยู่หนิงก็จะไม่ได้มารถไฟนะคะ เราก็จะขับรถมากันเองนะคะ นี่จ้า หนิงตัวคนเดียวหนิงขี้เกียจขับรถนะคะทุกคน ถามว่าค่าน้ำมันมันก็แพงนะคะทุกคนคือถ้ามาคนเดียวนะคะ ก็คือจ่ายค่าน้ำมันทางไกลเนาะ นี่สามีหนิงก็ซื้อตั๋วเครื่อง ซื้อตั๋วรถไฟให้นะคะ ก็คือมารถไฟก็สะดวกสบายนะคะทุกคน สำหรับหนิงก็มองว่ามัน ก็สะดวกสบายนะคะ ต่อให้เรานั่งรถไฟ3ต่อมันก็ยังสะดวกอยู่นะคะ เพราะว่า รถไฟเขาก็ จอดรอนะคะ คือรถไฟเขา จะแบบว่า เขาจะมีแบบว่า Data ของเรานะคะ ก็คือ ถ้ารถไฟคันนี้เลทนะคะ รถไฟคันที่จะไป สถานีต่อไป เขาก็ต้องรอเรานะคะทุกคน เขาก็จะรอเรานะคะ ก็คือเขาก็จะจอดรอเรานะคะ นี่จ้าบรรยากาศริมทางนะคะทุกคน รถไฟที่นี่ก็คือจะใช้ไฟฟ้านะคะทุกคน สังเกตดูว่าจะมีสายไฟ ระโยงระยางนะคะ ตามสถานีรถไฟนะคะ เพราะว่ารถไฟที่นี่เขาจะใช้ไฟฟ้า เขาจะมี ไฟฟ้าข้างบนหัวเขาตลอดนะคะ นี่จ้าบรรยากาศ รถไฟที่ฟินแลนด์นะคะ ขอบอกว่านั่งสนุกมาก นั่งนอนแบบ ขอบอกว่านอนไม่อยากตื่นลงเลยนะคะทุกคนคือแบบว่า นอนบนรถไฟนี่ก็คือนอนสนุกมากเลยนะคะทุกคน สำหรับหนิงนะคะ นี่จ้า ไปจ้าชมวิวข้างทางไปเรื่อยๆนะคะทุกคน นี่ วิวข้างทางก็จะประมาณนี้นะคะ บรรยากาศก็จะมืดครึ้มหน่อยนะคะ เราก็จะไปเรื่อยๆนะคะทุกคน ขอบอกว่าวิวบรรยากาศก็จะประมาณนี้เลยนะคะสองข้างทางนะคะก็จะ ปกคลุมด้วยหิมะสีขาวไปหมดเลยนะคะทุกคนนี่จ้ะ สวยนะคะ นี่นั่งรถไฟชมวิวนะคะทุกคน บรรยากาศฟินๆชมวิวไปจ้า นี่จ้าทุกคนดูจ้าเขาทำเป็นลานสเก็ตนะคะ ข้างๆหน้าต่าง นี่จ้าทุกคนเราก็เดินทางมาเรื่อยๆนะคะ ทุกคนนี่ คือหนิงจะบอกว่า รถไฟเขาวิ่งเร็วนะคะ ทุกคนเขาวิ่งเร็วด้วยความเร็ว สูงของเขานะคะ เขาจะวิ่งตามเวลาของเขานะคะ แต่ว่าช่วงที่เขาวิ่งเร็วๆหนิงไม่สามารถที่จะถ่ายวิวให้ดูได้นะคะ ทุกคนคือมันตาลายเนาะหนิงก็จะถ่ายช่วงที่ แบบว่าใกล้จะถึงสถานีแล้วเขาก็เหมือนลดความเร็วนะจ๊ะนี่เราก็จะได้ชม วิวสวยๆกันนะคะ ทุกคนนี่จ้ะ ปกติถ้าเป็น เวลาที่เขาจะไม่ได้จอดนะคะ ทุกคนมันจะวิ่งไวมากนะคะ รถไฟก็คือจะวิ่งไว มากเลยนะคะ ทุกคน นี่จ้ะแต่ว่าหนิงก็จะพยายามถ่ายแบบว่าช่วงที่เขาจะจอดนะคะ แล้วเราก็จะได้เห็น วิวแบบว่าชัดเจนนะคะ นี่จะได้ไม่ตาลายด้วยนะคะ นี่นะคะทุกคน คือเราก็มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆจนจะถึงที่หนิงจะลงแล้วนะคะ นี่วิวก็จะสวยประมาณนี้เลยนะคะทุกคน สวยสวยจริงๆนะคะ บอกเลยว่าสวยตลอดเส้นทางเลยนะคะ ก็จะมีแต่บรรยากาศหิมะแบบนี้นะคะ ตลอดเส้นทางเลยนะคะ นี่จ้า คือช่วงนี้ก็คือฟินแลนด์ก็จะมีหิมะปกคลุมทั่วประเทศเลยนะคะ นี่ มานั่งรถไฟช่วงนี้ก็จะเห็นวิวประมาณนี้นะคะ มาฟินแลนด์ไม่ผิดหวังนะคะ เรื่องหิมะนะคะ ทุกคนเยอะจ้ะ นี่จ้าก็ สวยนะคะ นี่วิวก็สวยนะคะ นี่จ้า มาเรื่อยๆจ้าทุกคนเดี๋ยวก็ถึง เดี๋ยวหนิงก็จะได้เตรียมตัวลงแล้วนะคะทุกคน คือนั่งรถไฟนี่ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ไม่ว่าเราจะนั่งหลับนอนหลับนะคะ ขอแค่เรารู้ว่าเราลงตรงไหนนะคะ ทุกคนเพราะว่าเราจะได้ยินเสียงเขาประกาศนะคะ ทุกคน เขาก็จะประกาศบอกเรานะคะว่า สถานีต่อไปเขาจะจอด ที่เมืองอะไรอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคนเราก็ อันนี้นะคะ จะแบบว่า เตรียมตัวลงอยู่แล้วนะคะ ทุกคนคือเรานั่งรถเราก็จะเตรียมตัวลงอยู่แล้วนะคะ เราก็ดูเวลาตั้งนาฬิกาปลุกไว้ก็ได้นะคะ ทุกคน ถ้าใครมาแล้วมานั่งรถไฟนะคะ ตั้งนาฬิกาปลุกเลยจ้ะนี่จ้าหนิงก็ เตรียมตัวลงแล้วนะคะ ทุกคนนี่ นี่เขาบอกว่าหนิงลงแล้วนะคะทุกคนนี่ ตรงนี้ก็จะเป็น สถานีรถไฟเมืองโกวล่านะคะทุกคนนี่ ลงแล้วจ้า รถไฟเขาก็จะต่อไปเฮลซิงกินะคะทุกคนนี่ คนที่ลงตรงนี้ก็ลงนะคะ คนที่ต่อไปเฮลซิงกิก็ ต่อนะคะ ถ้าใครจะไปเฮลซิงกิก็คือขึ้นเลยนะคะทุกคน นี่จ้ะการใช้รถไฟที่ฟินแลนด์ก็สะดวกสบายนะคะ สะดวกสบายมากนะคะ คือรถไฟเขาก็ นั่งสบายนะคะ นี่เดี๋ยวหนิงก็จะไปต่อรถไฟอีกรถไฟหนึ่งนะคะ ไปเมืองหนิงนะคะ ทุกคนนี่จ้ะ เดี๋ยวหนิงพาไปชมนะคะ ก็จะเป็น รถไฟสายสีเขียวเหมือนกันนะคะ นี่หนิงพานั่ง ลิฟต์ลงมาข้างล่างนะคะ ทุกคนหนิงก็จะไปอีกชานชาลาหนึ่งนะคะ นี่เขาจะทำเป็นชานชาลาเป็นชานชาลาให้เรา ลงนะคะ เขาจะทำใต้ดินนะคะ ทุกคนตรงนี้ก็จะเป็น ใต้ดินนะคะ เราก็จะลงไปนะคะ จะลงไปแล้วก็จะขึ้นไปตามชานชาลาที่เราจะไปนะคะ บนรถไฟเขาก็จะบอกนะคะว่าเราไปต่อสายนั้นสายนี้ รถไฟที่เราต่อเขาจะอยู่ชานชาลานั้นชานชาลานี้นะคะ ทุกคน นี่จ้านิ้งก็เวลาขึ้นนะคะ เวลาเรามีกระเป๋านะคะ เราก็ใช้ลิฟต์เลยจ้า สะดวกสบายนะคะ นี่ก็จะมีลิฟต์ให้ขึ้นลิฟต์ให้ลงนะคะ ทุกคน มีกระเป๋ามีอะไรอีลุงตุงนางแล้วก็ขึ้นลิฟต์เลยจ้ะ ถ้าแบบว่าไม่มีกระเป๋าเยอะก็เดินได้นะคะ ทุกคน เขาก็จะมีบันไดให้เราเดินนะคะ นี่นั่งลิฟต์ขึ้นลิฟต์ก็จะสะดวกนะคะสำหรับคนมีกระเป๋า นี่จ้าหนิงก็จะมานั่งรถไฟ รถไฟอันนี้ก็จะเป็นชั้นเดียวนะคะ ทุกคน เพราะว่าจะใช้เวลาไปเมืองหนิงแค่ 30-40 นาทีประมาณนี้นะคะ ทุกคนนี่จ้ะก็จะเป็นรถไฟสายสั้นนะคะ ข้างในที่นั่งก็จะประมาณนี้นะคะ ข้างในที่นั่งก็จะเหมือนกันนะคะ เพียงแต่ว่าเขาไม่ได้เป็นสองชั้นนะคะ ทุกคนเพราะว่าเขาจะเป็นรถไฟ สายสั้นนะคะ นี่จ้าทุกคนหนิงก็ได้นั่งบนรถไฟแล้วนะคะ ส่วนรถไฟสายสั้นอีกสายหนึ่งเขาก็จะไปอีกเมืองหนึ่งนะคะ ทุกคน นี่จ้าเดี๋ยวหนิงถ่ายให้ดูนะคะเขาก็ จะออกแล้วนะคะ ทุกคนนี่เขาออกก่อน รถไฟสายหนิงนะคะ นี่จ้า นี่จ้าทุกคนเดี๋ยวหนิงกลับบ้านก่อนนะคะ ทุกคน บายบายจ้า